ตาตื่นใจ แล้วก็ภูมิอกภูมิใจไปครับอำเภอแม่ใจ ที่มีทรัพยากร อุดมสมบูรณ์แบบนี้ตัวนะฮะ เอามาดูทีมต่อไปครับ อันนี้ทีมอย่างครับผม
ทีมมพะเยาเจ้า
มอพะเยา มอพะเยามีสองหรือสามทีม
สองทีม
สองทีมอ๋อเลย นี่
เอาไปละ
มีสองทีม
อุ้ยนั่นมีตัวนี้ด้วย
อันนี้มอวอมานี่แล้ว อ๋อทีมเดิมเนี่ยมันเดินเลยเข้ามานี่มัวอู้เพลินเลยกะ
ขอเปิด
เอาละครับ มาพอทีมนึงทีมแรก ทีมสุดท้ายที่เราเดินมาตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เก็บภาพนิ่งต่อนะตอนนี้เรามา ดู แค่นี้ผมคิดว่าอิ่มครับอิ่มสำหรับ การนั้นเปิดตัวของการแข่งขันนกเมืองพะเยาดูนกสองนกเมืองพะเยาสนามแรกนะฮะ เดี๋ยวใครอยากดูของจริงต้องมานี่ครับหนองเล็งทรายนะฮะ สวัสดีครับหัวหน้ากองครับนี่ชื่อทีมอย่างนี้
ทีมหนองเลทรายศูนย์สี่ครับ
ครับผม
ศูนย์สี่โอ้โห
ศูนย์สี่ครับ
นกอย่างนี้นกอย่างนี้นกอย่างนี้บินเหินอยู่นะ
เยียวหรือเปล่า
หืม
ใจแรก
กำลังจำแนกอยู่ครับ
เออส่องพอดีๆเด้อบ่บอกเด้อว่านกอะไรหยัง
สีขาว ชนิดใหม่เออมันก็อยู่บนนั้นสองตัว
เอ้ยบ่ใจ้คนละตัวตีอันนี้
สองตัวคนละชนิด
ใจเย็นเทเลใจเย็นเทเลตั้งโฟกัสให้ดี
โอ้ยอยากมีทีเลสักสี่อัน
โฟกัสก่อน โฟกัสครับมันถึงภาพมาดูหนังสือ
โอเคครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งก่อนแล้วก็ ถือว่าเป็นการติดตามกิจกรรมการแข่งขันส่องนกเมืองพะเยาครั้งที่หนึ่งสนามแรกที่หนองเล็งทราย เอาไว้เป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวสนามที่สองพะเยาถ้าผมมีโอกาสผมก็จะไปติดตามดูว่าความแตกต่างพื้นที่ระหว่างกว้านพะเยากับอันหนองเล็งทรายจะมีความแตกต่างแล้วก็ นกแต่ละชนิดที่ไปอาศัยอยู่นี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์จะได้พ่องก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้ามี กิจกรรมอย่างน่าสนใจแฮมก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ